สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอ๋ว YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาทำอาหาร เมนูนี้อร่อยๆค่ะเพื่อนๆ คือเมนู ปีกไก่อบน้ำผึ้งนะคะ ทำง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆ เอาไว้ทานเล่น เอาทำกับแกล้มก็ดี เอาไว้ทานกับข้าวก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ปีกไก่บนนะคะ ห้าขีดนะคะเพื่อนๆ หรือ ห้าร้อยกรัมนะคะ น้ำผึ้งนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ รากผักชีหนึ่งต้นนะคะ กระเทียมหกกลีบนะคะ รสดีหนึ่งช้อนชา เกลือปลายช้อนนะคะ ผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนไปดูวิธีทำพี่แอ๋วขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยจ้าใส่ไปเลยค่ะ รากผักชีนะคะ กระเทียม โอเคค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แอ๋วจะออกหลังจากตำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่แอ๋วลืมกดนะคะ ตอนนี้ก็ใส่เนี่ยค่ะ นี่มันงาค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลย เครื่องปรุงเมื่อกี้นะคะ ทุกอย่างก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วคลุกเคล้านะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แอ๋วก็จะหมักไว้อย่างนี้สิบนาทีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ เราหมักไว้นะคะเพื่อนๆ ก็เครื่องปรุงก็จะเข้าไปเนื้อของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบกันนะคะ ไปดูกันอบเลยค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้ก็ใส่ไก่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็ปิดฝานะคะเพื่อนๆ ชวบไปเลย ก็เอายี่สิบนาทีนะคะ เวลานะคะ แล้วก็สองร้อยนะคะ สองร้อยองศานะคะเพื่อนๆ อ่ะ เอาลงเลยค่ะ อ่ะ โอเค รอก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ตกใจ โอเคได้แล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ลุ้นมากเลย หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะเพื่อนๆได้แล้วนะคะ ปีกไก่อบน้ำผึ้งของเรานะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ไก่อบน้ำผึ้งนะคะ ของเราก็วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ
น่าทานมากๆเลยค่ะ ไปดูกันจัดใส่จานเลยนะคะ
ก็โอเคนะคะ คลิปนี้พี่แอ๋วขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอ๋ว YouTube นะคะ วันนี้ขอตัวไปทานไก่อบน้ำผึ้งกันจ้า บ๊ายบาย